กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับ พบเจอเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเรานะครับ คัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 65 นะครับ มาแล้วนะครับท่านผู้ชม หวยดังวัดป่านะครับ หวยดังวัดป่านะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม ให้หลัก 5 หลัก 7 หลัก 9 หลัก 1 หลัก 4 หลัก 8 นะครับ บนนะครับ ให้หลัก 4 นะครับ เด่น 4 วิ่ง 4 ลูด 4 นะครับ 416 417 419 415 อีกรอบนะครับ 416 417 419 415 นะครับ บนนะครับ ล่างนะครับท่านผู้ชม 14 63 48 61 14 63 48 61 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หวยดังวัดป่านะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 65 นะครับ 3 ตัวระยะสั้นนะครับ อาจารย์คมนะครับ อาจารย์คมนะครับ ให้มานะครับ สูตร 1 นะครับ ให้หลัก 8 หลัก 2 8 2 สูตร 2 นะครับ ให้หลัก 1 หลัก 9 1 9 สูตร 3 นะครับ ให้หลัก 4 หลัก 9 4 9 นะครับ 3 ตัวนะครับ ให้มานะครับ 814 819 894 899 214 219 294 299 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ 3 ตัวระยะสั้นอาจารย์คมนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 65 นะครับ แอดสมนะครับ แอดสมนะครับ แต้ม 2 ตัวบนนะครับ เด่นให้หลัก 8 รองให้หลัก 9 เด่นให้หลัก 8 รองให้หลัก 9 นะครับ เด่นนะครับท่านผู้ชม 08 80 17 71 26 62 35 53 44 99 ลองนะครับ 09 90 18 81 27 72 36 63 45 54 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอดสมนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ โชคดีมีโชคนะครับ สวัสดีครับ